ไหนขันไป น็อตอยู่ไหนอ่ะ
อืม
นี่บ่ โอ้ น็อตเล็กแค่นั้นนะ มีกี่ตัวน็อต
ตัวเดียว
ตัวเดียว โอ้ ในชิปอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นะ ชิปตรงนี้ ไม่หายนะ
ไม่ชิบหายละ
ไม่หายแล้วชิปไม่หายครับ ไฟฟ้าแล้ว ยังเกริบไหม โอ้โห ต้องทากาวไหม เดี๋ยวดิโอ้ยมันเห็นหน้าอยู่ต้องทากาวไหมหมุนหมุนช้าๆโอ้อย่าให้เห็นหน้าเลยไม่อยากให้เห็นหน้าให้เห็นแต่ชิ้นงาน ต้องทากาวไหมเนี่ย
ทาทำไมทาเป็นบ้าวะ
โอ้ยไปลองเนี่ย
อ้าว
ผมจะลองยังไงผมไม่กล้าลองกลัวมีปัญหา ถ้าไม่ติดทะเลาะกันนะ
อ๋อเกี่ยวอะไรกับผม
เดี๋ยว ผมบอกว่ารีเลย์น้ำมันมันไม่ทำงานท่านบอกว่าอะไรนะว่าชิปเสียชิปไม่หายนะชิปเสีย P1604 ครับ ToyotaAltis แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วไดสตาร์ทเปลี่ยนแล้ว ไม่เกี่ยวแบตไม่เกี่ยวไดชาร์จไม่เกี่ยวกับ ECM ไม่เกี่ยวกับไฟ แต่ผมยังคาใจรีเลย์ปั๊มติ๊ก มันปั๊มติ๊กอาจจะไม่ทำงานก็ได้น้ำมันไม่มาไม่ได้ลองน้ำมันด้วย แต่เชื่อช่างแก่ๆเขาเป็นช่างกุญแจครับ เขาไม่ได้เก่งหรอกเขาเอารถช่างกุญแจมาก็เลยเป็นช่างกุญแจตัวนี้ ไปลองไป ลองครับว่าจะติดไหม มีรับประกันไหมเนี่ย ไปรับประกันก็ไม่มีครับ ซ่อมก็ซ่อมข้างทางครับโอ้หล่น ไอ้ตัวนี้ไม่เถียงสักคำนะไอ้ตัวนี้นะให้ทำเองก็ทำไม่ได้ คือไม่มีความสามารถ เอาตัวใหญ่ใส่เลยใส่เล็กทำไม ไม่ตัวใหญ่ใส่เลย
อยากใส่ตัวเล็กนะ
โบ เอาร่องใหญ่ไปเลยแล้วไม่ก็อ้าให้เสียไปเลย
ชอบตัวเล็ก
แล้วมันเสียอีก ใส่ทำไมตัวเล็ก มาลอง ไป
เดนโซ่
อ๋อไปลองมาอย่ามาเด่นทรงเด่นโซ่เลย อย่ายิงมาทางนี้เดี๋ยวโดนผม ยิงไปทางนู้น เดี๋ยวลองครับ เปิดฝาโปร่งก่อน ยิงมาเดี๋ยวยกฝาโปร่งขึ้นหน่อย
เอาว่าก่อน
3183ยิงทางนู้นแหละมาทำไม
อะไร
ยิงรีโมทเปิดเลย
ไม่เกี่ยวอะไร
เปิดตู้ดิ
รีโมท
เปิดตู้
ปกติมันใช้รีโมทได้ป่ะ
ใช่เปิด
กดแล้วมันไม่ทำงาน
เอาไม่รู้งั้นอ่ะปกติทำงานได้อยู่ แดงๆอ่ะ ฮะ เปิดปะ เอ๊ะกุญแจมันทำงานได้อยู่ปกติ พอ ไปเปิดไอ้ฝากระโปรงเดี๋ยวผมนี่ให้ เปิดมาต้องยกฝากระโปรงขึ้นก่อนกันพลาด จริงเหรอ โอ้ยดูกระทุบเลย ทำจนนี่หมดอ่ะบอกอย่าทำอย่าทำมัน โอ้ยแบตไม่มี แบตไม่มีมันยิงรีโมทได้ไงล่ะโอ้ แบตเตอรี่ไม่มีพากันยิงรีโมทอยู่ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยตายตาย พอแต่รีโมทไม่ทำงานครับ แบตอยู่ไหนไม่รู้หนูเขาแบตไปชาร์จอยู่ เดี๋ยวไปเอาแบตให้ โอ้ยแบตไม่มีไก่เอ้ยเอาแบตออกทำไมวะ นี่แบตอยู่นี่เนี่ย แบตเตอรี่ไม่มีครับ โอ้เบอร์ ไหนเบอร์10แบตอยู่นี่เนี่ย เอ้ย ให้เราสตาร์ทรถตั้งนาน เอาพี่ใส่ มาตามมา ควักอันนี้ให้หน่อยดิ เอาไอ้นั้นเหล็กรัดออกก่อนออกไปเลยเอาออกไปเลยเหล็กรัด โอ้โหเจ้านี่มาเยาะเย้ยอีก สวัสดีครับผม วันนี้วันพระห้ามทวงหนี้นะเอ๊ะมาเยาะเย้ยเราอีกเดี๋ยวจะมีเรื่องแน่
เปิด
ไหนบวก
ถูกแล้ว
เดี๋ยวพี่ยกใส่เลย ใส่ไปอ๋อใส่ขั้วบวกก่อน อย่าใส่ขั้วลบก่อนเชื่อผมผมเป็นช่างไฟ ยกขึ้นเลย อ๋อพองั้นเดี๋ยวผมจัดการเอง ใส่ขั้วบวกก่อนใส่ขั้วลบก่อนทำไม
เพราะอะไรมันไม่ต้องหาเหตุผลให้ผมดิ
โอ
ผมไม่เชื่อ
้ยอันนี้มันยังไม่ต้องใส่ไว้งั้นช่างมันให้เดี๋ยว
ที่กุญแจเขายังเปิดทางขั้วบวกเลย
เออ
ไม่เห็นกุญแจเขาปิดทางขั้วลบเลย
เฮ้ย นี่นะ ดื้อจริงๆเลย
เดี๋ยวเจ้าของเขามาขันเองอู้ไอ้กระจี้ตา
พวกช่างแก่ๆเนี่ยดื้อจริงๆเลยครับ
พอติดเครื่องกู
ตาไม่ติดมีเรื่องนะ
ไปสตาร์ทไป
ผมบอกว่ารีเลย์ฟิวปั๊ม
ช่างหัวมัน
เขาบอกว่าอะไรนะว่ารีโมทเสียนะรีโมทใส่ยัง
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เอาแบตออกแล้วให้เรายิงรีโมทเปิดประตู เฟี้ยง
รีโมทออกก่อน
ฮะ
รีโมทเปิดก่อน
ไม่ต้องกด ทำไม ทำงานแล้วเนี่ย
คำสั่งมันอยู่ที่ตัวล็อก
โอ้เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาติดเครื่อง
ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหม ติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ไม่ว่างไหม
ว่างแล้วไม่ติดนี่ ไม่ติดครับ โกหกผมแล้วเนี่ยแต่สตาร์ทไม่หมุนครับ โอ้ยใครมาทิ้งอันนี้อีกแล้วเนี่ยดูมันทิ้ง มันทิ้งทั้งวันทั้งคืนเลยครับเนี่ยโอ้ ไรนักหนาเต็มซอยเลยครับ ตัดไป
โอ้ยมันมีไฟโว้
แบบนี้ไหม
มันมีไฟหรอก
เอาลองกดอีกทีดิ
นี่มันไม่มาเลย
เดี๋ยวเปิดดูก่อน ใช้ไฟแบตไม่มีไฟวะ เอ้ย เฮ้ยมี
มีก่อน
ลุงบองมีกดดูดิ กดไป กดดู ไฟมันไม่เข้าอ่ะ เข้าไหม โอ้ยติดแล้วครับ โอ้ยแพ้เขาแล้วครับ โอ้ย แพ้เสียแล้วแพ้เขาแล้วครับเดี๋ยว ผมบอกว่ารีเลย์ปั๊มติ๊กเขาบอกว่ารีโมท ไม่เก่งกับผมอ่ะ ฮะ
ผมมืออาชีพ
โอ้ยเก่งกับผมอีก
Professional
เนี่ยผมตามช่างมา8 คนแล้วเนี่ยเขาไล่สายไฟไม่ถูกทางนี้มา2 นาที บอกรีโมทเสีย โอ้ยแล้วใครมาต่ออะไรเงี้ยเนี่ย ช่างไหนมาต่อเนี่ย
ช่างคนเดิม
นี่นะคนเดิมละ โอ้ยต่อไม่ได้แตนเลยเว้ย เครื่องติดแล้วครับ แกรีโมทเสียแค่นั้นนะ เดี๋ยวไฟนั้นจะมายึดแล้วเนี่ย โอเคนะครบทุกตัวนะคอยดีอะไรดีหมดครับรถนิ่งเครื่องนิ่งอยู่ โอเคครบเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวดับแล้วสตาร์ทใหม่ โอ้ยเรานึกว่าอะไรเสีย วิ่งปกตินะครับ เครื่องเร่งปกติครับ ลงละ โอเคติดแล้วครับ น้ำมันมีอยู่เดี๋ยวดับเครื่องตัดใหม่ โอ้ ติดแล้วครับ เสียค่าโง่เลยครับเป็นที่รีโมทครับ ไอชิป ไม่หายแต่มันเขาเรียกอะไรมันแตกเหรอ ได้แล้วครับโตโยต้าAltis 1303ครับ ดีอยู่ปกติเครื่องนิ่งเหรอ ว้าว โอ้ย ค่าอะไรเท่าไหร่นะ
123
12,300
123 บาท
123 บาท
ครับ
โอ้ยกูละเศร้าเสียชีวิต123 บาทผมจอดทิ้งมา5 วันนี่นะ5 วันกับ123 บาทครับ อันนี้ปุ่มฉุกเฉินครับ รับแบต สตาร์ทยากบางทีแบตค้างไอ้ไดสตาร์ทค้างก็กดนี้เอาครับกดปุ่มฉุกเฉินเอา เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยดูดิโอ้ นิ่งกริบเลยดีมากเลยนิ่ง ทำงานนะครับ ว้าว1303ติดแล้วครับ ToyotaAltis